โอ้กลับไปแล้ว ไปจำมาทำไมเนี่ยชื่อแพ็คเนี่ยไม่ได้จำชื่อเพลงสักหน่อยเลย
โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าทำเต็ม ทุกหมวดเลยนะครับ จะได้รวม 92 คะแนนนะครับ ถ้าได้นะ ถ้าได้เต็มตรงนี้ ถ้าได้เต็มหมดเลยได้ 92 คะแนน ขึ้นสู่อันดับหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
นะ เรามาดูกันนะครับว่า สิ่งที่ตรงนี้นะครับจะเป็นเกิดอะไรขึ้นนะครับ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ เอาละครับมาดูกัน โอ้โห โอ้โห รู้จักสกุลเงินไหมครับ
ครับ
สกุลเงินใน Arcaea นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็คืออะไรครับ
Fragment แล้วก็ Memory ครับ
ถูกต้องแล้วครับ สกุลเงินเหล่านี้นะครับมีไว้ซื้อเพลงนะครับ ขยายเพื่อนก็ได้ เวทนะ ไว้ซื้อเพลงนะแพ็กนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ แต่ว่าใน World Mode ครับ นะ ผู้เล่นเนี่ยสามารถ ที่ถ้าจะ ไม่ใช่สิผู้เล่นนะครับ จะต้องใช้ stamina นะครับ จะมีบางอันใช้1ใช้2ใช้3ก็มี นะครับ อย่างที่เรารู้กัน
โอ้ย
นะครับ หากมีไม่เพียงพอครับ เราก็จะต้องใช้ memory ครับ กับ fragment เท่านั้นนะครับ ที่จะต้องเติม stamina ตรงนี้นะครับคำถามนะครับ ถามว่า stamina ใน World Mode นะครับ หากไม่เพียงพอครับ ต้องใช้ memory เท่าไหร่ fragment เท่าไหร่
โอ้โห
สกุลเงินครับที่จะต้องรอเวลาเนี่ย คือสกุลเงินชื่ออะไร และรอเวลากี่ชั่วโมง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสกุลเงินเหรอ
ครับ
สกุลสกุลเงินนี่คือสกุลเงินของไทยหรือว่าแค่ของในอาเซียอย่างเดียว
ในอาเคียครับ สกุลเงินใน Arcaea ครับ
อ๋อแค่ Arcaea อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
ถ้างั้นก็ อ่าเอ้ยเอาแล้ว
เอา
เอาแล้ว
อะไรครับ เอาอะไรครับ เอาตูด
ไม่เคยไม่เคยใช้ fragment เติม stamina
เอาแล้วนะ โอ้โห มีลุ้นแล้วครับมีลุ้นแล้วนะครับ
เอาเร็ว
ไม่มั่นใจเปิด choice ได้นะ แต่ผิดเป็นศูนย์เลยนะ
คือ fragment อ่ะมัน easy อยู่แล้วพี่คือ1,000 fragment อ่ะได้6 stamina แล้วก็รอ24ชั่วโมง แล้วทีนี้ แล้วไอ้ memories เนี่ยคือมันใช้50อันพี่ต่อ6 stamina หรือเปล่า
ตอบเลยก็ได้นะ ถ้าจะตอบก็ตอบได้เลยนะ แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ขอเปิด
ไม่
choice ก่อนนะ
ไม่รู้ฮะ
ใจเย็นๆนะ รอบคัดเลือกนะครับ
แต่
อันนี้
คือมันติดตรง เวลาในการรี stamina ของ memory นี่สิ เพราะว่าผมไม่เคยใช้แล้วก็ไม่เคยเห็นใครใช้เลย เห็นแต่เขา ปุ๊บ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 ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ไม่ได้ดูเวลาเลย
อ่ะงั้นระหว่างรอที่ ณัฐพันธ์เนี่ยหรืออาร์มเนี่ยกำลังคิดอยู่นะครับผมกลับมาถามท่านเทพนะครับ ทราบปะครับอย่าพูดคำตอบมานะครับทราบปะครับ เงียบไปแล้ว
เอาจริงๆก็ไม่เคยนับเหมือนกัน
โอ้โหเอาแล้วนะครับ
<laughs>
คือเล่นอย่างเดียวอ่ะ
เล่นอย่างเดียว
คือเข้าใจอารมณ์คนเล่นใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมเดี๋ยวขอผมตั้งการเดาก่อนนะพี่
สรุปยังไงครับ มีตั้งการเดาด้วย
ไม่มีแบบขอไว้บอร์ดเหรอ
มัน
<laughs> ขอไว้บอร์ดจดเองเลยจดในกระดาษเลย จดในกระดาษได้เลย
ไม่ อันนี้ผมอันนี้ผมไม่ต้องตั้งอะไรขนาดนั้นก็ได้เพราะว่า
<laughs>
จากเท่าที่ผมเดาอ่ะเพลงใหม่อ่ะเพลงอะไรนะ Purple Verse อ่ะ มันมาแล้วคือแป๊บๆมันก็มีคนได้แล้วอ่ะ ซึ่ง ตอนเริ่มเกมมาถ้ายังไม่ทันได้ทำอะไรอันนั้นอันนี้ stamina มันก็จะอยู่ที่12แล้วทีนี้ ถ้าใช้ Tempest ไทริสุ มันก็ใช้ได้ไปประมาณ20 30เนี่ยประมาณ20 step กว่าๆแล้วอ่ะ12 stamina แล้วคือถ้าเติมไปอีกก็ได้ประมาณ30 step แต่ว่าPurple World นี่มัน มี48 step แล้ว มันใช้แล้วก็ทั้งเติม memory อีก ซึ่ง ข้อมูลไม่เพียงพอ ตอนแรกก็กะจะว่า easy แล้ว
มั่นใจคำตอบไหนบ้างครับเนี่ย
ติดตรงเวลา อืม ไม่รู้สิเพื่อความคิดที่ถูกต้องนะฮะขอเปิด choice ฮะ
เปิด choice นะครับเหลือ20คะแนนนะครับโอเคไหมท่านเทพ เปิด choice คือเหลือ20คะแนนนะถ้ามั่นใจเมื่อกี้ถ้าตอบเลยก็คือ25คะแนนเต็ม30บาท
โอเค
ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
โอเค
ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ขอเปิดคำตอบนะครับ
ครับ
มาดูคำตอบที่จะช่วยตรงนี้นะครับ ส่งในช่องตอบคำถามแฟนพันธุ์แท้นะครับก็ข้อ1นะครับก็จะเป็น Memory 50นะครับ Fragment 500นะครับ แล้วก็สกุลเงินที่ต้องรอเวลานะครับคือ Fragment นะมัน Fragment ทุกข้อเลยแหละ คำตอบสุดท้ายก็คือ20ชั่วโมงนะครับคำตอบที่2นะครับ
เบอร์
ก็จะเป็น Memory 50นะ
ผม ขอขอ ขอตอบเลยได้ไหม
อะไรครับ ขอตอบเลยนะขอตอบเลยนะครับ เอาละครับสิ่งที่ขอตอบนะครับเอาละผมไปให้กำลังใจก่อนมา
ขอ ขอตอบข้อสามเลยได้ไหมเนี่ย
ตอบได้เลยดิตอบเลยนะตอบว่าอะไรครับ
ตอบmemory 50 fragment 1,000 fragment แล้วก็24ชั่วโมง
ตอบแล้วนะครับ ตอบถูก 20 คะแนนรวมแล้วเป็น 37 คะแนนนะครับ ยังขึ้นสู่อันดับหนึ่งได้ก็ตอบนะครับ ตอบนะครับ แล้วก็
เป็นคำตอบที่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 
ถูกป่ะครับก็ตอบครับ แล้วก็ ถูกต้องนะครับโอ้โห
เอ
นะครับ สับสนนะเริ่มสับสนเหมือนโอมเลย
<laughs> เบลอ
นะสับสนพอสมควรเลยนะครับ
พี่เดี๋ยวพี่
นะเพราะฉะนั้นถูกต้องนะ
memory นี่คือ
เมื่อกี้สับสนอะไรครับ
ก็ ไม่แน่ใจตรง memory ฮะผมเคยเห็นแต่มันขึ้นให้ใช้50 memory เพื่อ6 stamina ซึ่งผมไม่มีผมก็ไม่ใช้ถึงใช้ไปก็ไม่ใช้อยู่ดีถึงมีก็ไม่ใช้อยู่ดี <laughs> ผมก็เลยไม่รู้ไงข้อมูลมันไม่เพียงพอ
โอ้โหนะครับ แล้วก็ มึนนะแต่ก็ไม่ได้มึนเหมือนโอมนะ โอมมันล่อเกือบ15 นาทีนะแต่นี่ก็ แต่อาร์มนะครับณัฐพันธ์นะครับ ก็มึนไป ไม่เยอะนะ แต่มึนแบบมึนนิดเดียวนะ แล้วก็เปิดแล้วก็ตอบเลยนะ ไม่มึนนานๆนะครับ
พี่ขอผ มขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
อะไรครับ
พี่เคยใช้ memory เติม stamina ไหม
ไม่เคย ไม่เคย
เบอร์
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นบทนี้นะครับ 20 คะแนน
เย้ 37 คะแนน
รวมจากของเก่านะครับ รวมจากของเก่านะฮะ17 คะแนนบวก 20 เป็น
ครับ
37 คะแนน
เย้
โอเค เรามาดูตรงนี้ดีกว่า นี่ตรงนี้แหละของจริง นะ ถ้าท่านเทพเนี่ยได้ไปดู
ความเหลี่ยม
หลาย ความเหลี่ยมของทีมงานแฟนพันธุ์แท้นะครับ
ซึ่งมีพี่นุ๊กอยู่คนเดียว
นะ และสิ่งที่จะให้
<sighs>
จิ๊กซอว์นะครับ จิ๊กซอว์เนี่ยท่านเทพก็ เอ๊ะ เมื่อกี้ คือระหว่างตอนเล่นอ่ะ ท่านเทพก็ถามว่ามีไว้บอร์ดหรือเปล่าผมคิดว่าท่านเทพก็น่าจะเคยดูรายการแฟนพันธุ์แท้เนาะ ก็จะมีสี่หมวดมาตรฐานนะ
เคยดูเคยดู
หมวดนี้นะครับก็จะเป็นหมวดแฟนพันธุ์แท้กับจิ๊กซอว์นะครับ แล้วก็จะให้อาร์มเลือกนะว่าสิ่งที่เป็นตรงนี้นะบอกก่อน เปิดแผ่นเดียวตอบเลย 25 คะแนนเต็ม 30 บาทนะจาก True Money Wallet นะครับ ไม่มั่นใจเปิดต่อได้เลยนะฮะ แต่ถ้าผิดเป็นศูนย์เลยนะครับ สิ่งที่เป็นตรงนี้นะครับ จะให้อาร์มบอกนะว่า หนังจิ๊กซอว์นี้นะครับ คือเพลงที่ชื่อว่าอะไรใน Arcaea ครับ
เพลงที่ชื่อว่าอะไรใน Arcaea สินะ ไม่เอาแบบซูมแบบ super zoom นะพี่ ไม่เอางั้นนะ
เอาอะไรอ่ะ
ความเหลี่ยมของพี่ลุกนั่นหรือ ต้อง generate ในหัวเอาก่อนนะฮะ อืม
และแต่จังหวะการเปิดนะครับดูซิว่า บทนี้จะได้เท่าไหร่ครับ
ผมขอเปิด11ก่อนได้ไหมครับ
มีเหตุผลไหมครับ
ไม่มีฮะ
ไม่มีนะครับ
ใช้ดวงล้วนๆผมบอกแล้วสติ
อยากเห็นส่วนไหนครับ อยากเห็นส่วนไหนครับ
สติศูนย์ อยากเห็นส่วนไหนก็ได้ที่มันสามารถบอกเพลงได้ครับ
เอานะ เอานะครับตอบเลย20คะแนนเอ้ย25คะแนนเต็ม30 บาทนะ ปั๊บเอาแล้วครับโอ้โห
อ้าวอ้าว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
อ้าว ซานาทอส
เอาแล้วครับ เพลงนี้เพลงอะไรครับ
ซานาทอสครับ
คืออะไรเนี่ย เพลงนี้คืออะไรครับ
เพลงซานาทอสครับ
ทำไมอ่ะ ทำไมครับเพราะอะไรครับเอามีไม่รู้ด้วย
ไม่รู้ฮะ มันคุ้นมันคุ้น มันคุ้นตาฮะ
มันคุ้นตาแล้วคิดว่าทั้งเพลงและในโลกเนี้ยคิดว่าจะเป็นอะไร
แค่ถือว่า สกอร์ของใครสักคนที่ทำได้ full recall
ตอบเลยไหมครับ
ตอบเลยฮะ
ตอบเลยนะครับเพลงนี้ครับชื่อว่าอะไรครับ
ครับ ซานาทอสครับ
ตอบไปแล้วนะครับตอบถูก
ครับ
25คะแนนเต็มเป็นคนที่2นะครับ และ30 บาทและรวมเป็น62นะครับ สูงเลยนะครับนะครับแล้ว
ครับ เป็นคำตอบที่
ก็
เป็นคำตอบที่เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับโอ้
เย
นะครับโอ้โหเปิดมาจังหวะได้ดวงมากดีมากๆเลยนะครับโอ้โห
้ โดนช่วยอีกแล้วอู้
นะ โอ้โห นะครับ
อู้
อะไรก็ไม่รู้นะทำไมนะถึงได้เปิด11นะโอ้โหหลายๆคนที่บอกเปิด13เนี่ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะแต่เลือกที่จะเปิด11นะ ดูภาพเต็มก่อนไหมฮะ
ทำไมดวง ฮะ
ดูภาพเต็มก่อนไหมฮะ นี่เป็นรูปสกอร์แล้วเมื่อกี้พูดว่า
ภาพเต็มก่อนฮะ
full recall ใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้วก็ใช่ด้วยครับ
อย่าบอกนะว่าของผม
<laughs> โอ้โห สุดท้ายนะโอ้โหอะไรเนี่ย
เบรอ
นะครับ รวมแล้วนะ
เอาเดาถูกหมดเลย
หมวดนี้25คะแนนเต็ม
เย้
โหแล้วถ้าใครเปิดตรงกลางแล้วใครจะตอบได้เนี่ย
อ่านไม่ได้ผมก็อาจจะตอบได้ก็ได้
นะ แล้วก็ดูวันนี้นะครับบอยนะครับ30 บาทนะครับโอ้จนแล้วกู
เย้
รวม
รวม 60 เอ๊ะไม่ใช่
37 นะครับ รวม
50 60
หมวดที่ได้มาอีกนะฮะ25คะแนนเต็มนะครับ37นะครับรวมเป็น62แล้วนะครับ
เย้
โอ้โห เยอะจริงๆนะต่อไปนะครับ
มากับดวงจริง
สุดท้ายแล้วนะดูซิว่าหมวดนี้คะแนนสูงมากๆเลยนะครับ62นะฮะ แล้วมาดูนะครับถ้าสมมติว่าเปิด1หรือ2แผ่นได้ เปิด1หรือ2เท่านั้นนะครับ ถ้าเปิด1หรือ2แล้วตอบถูก เปิด1หรือ2แผ่นแล้วตอบถูกขึ้นสู่อันดับ1เลยนะครับ
ๆครับ
และโอมจะร่วงลงมาเป็นที่2เลยครับ80คะแนนนะครับถ้าตอบถูกใบเดียวนะครับ คะแนนสูงมากๆเลยนะครับคนอื่นตามยากเลยครับรวมเป็น87คะแนนนะครับ สูงมากๆเลยนะครับ และจะเป็นคนที่2ที่เข้าสู่หลัก8นะฮะเพราะรุ่นก่อนๆไม่มีใครขึ้นได้เลยหลัก8นะ นะครับมาดูคำถามตรงนี้ดีกว่านะครับว่าที่จะให้ฟังต่อจากนี้ไปนะครับเป็นเพลงที่ชื่อว่าอะไรครับ
แล้วผมก็จะงง ครับ
ไม่ได้เลยครับ
เป็นเพลงที่ชื่อว่าอะไรสินะครับ
ใช่
<sighs> อันนี้ผมเล็งมานานแล้ว ผมขอเปิดเลข2ครับ
เลข2นะเปิดนะมีเหตุผลอะไรไหมครับ
เพราะว่าตอนนั้นอะ warm up อะผมเปิดเลข4ตัด2และเลข2นี่แหละดีแล้ว
โอเคนะครับหมายเลข2นะครับหมายเลข2นะครับคือ เพลงนี้ครับชื่อมี3พยางค์ครับเอาละครับ
มาดูกันว่า ชื่อมี3พยางค์ มันก็ไม่น่าจะเอามาซ้ำอีกก็ได้นะไอ้ แฟนพันธุ์แท้ อยู่ในหมวด3วินาที แล้วมันอาจไม่แน่ก็มีคำว่า ศิลปินชื่ออันนั้นชื่ออันนี้ แล้วหรือว่าอยู่ใน Memory Archive อะไรสักอย่างนี่ หรือว่ามันจะตอบปุ๊บเป็น Advanced Last เลยก็ได้ <laughs> แล้วมันจะอะไรอีกเนี่ย เอาแล้วจังหวะนี้ แต่ว่าการวางตำแหน่งโจทย์มันก็คุ้นๆนะ คุ้นๆมันเคยผ่านตา
ดูดิมีการ เดาโจทย์อีกแล้วนะครับ ถ้า25คะแนนเต็มอีกเนี่ย คะแนนนะครับและเป็นคนแรกเลยนะครับที่ทำ25คะแนนเต็ม2หมวด นะครับในรอบคัดเลือกนะฮะ คราวเนี้ยหาเรื่องให้กูจนอีกแล้วนะ
โจทย์ของรุ่น3หรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีครับ
<laughs> อะไรนะ เอาละ จะเสี่ยงดีไหมไม่เสี่ยงดีกว่า อืม ขอเปิดต่อได้ไหม
เปิดได้ครับ จะเปิดเลยครับ
ขอบวกลบคูณหารก่อนนะฮะ
เปิดช่องคำตอบนะ
<laughs>
<laughs> อืม เอาเพลงเอาช่องไหนดีวะ อืมช่อง6 <chuckles> มันไม่มีครับ เอาดวงของ วอร์มอัพตะกี้ก็แล้วกันผมขอเปิดช่องที่4ครับ
เบอร์4นะครับ
ครับ
4นะครับ
ครับ
เพลงนี้เป็น Future นะครับ ระดับ9บวกครับ
9บวกเหรอ โอ้โห ถ้าเป็น9บวกเหรอในหมวด3วินาทีอ่ะมันเยอะมากเลยนะ9บวกนะ จากเท่าที่ฟัง มันก็มี Black Lotus กับเพลงไอเพลงนั้นอ่ะที่จำชื่อไม่ได้อ่ะ แล้วก็มีซัลเฟอร์ ถ้าหน่อยเปิดไปอีกทีอยู่ในแพ็ค Luminous Sky ครับไม่เอานะ นะนะมีพิรุธอีกแล้ว พิรุธมีพิรุธอีกแล้ว
ตอบถูกนะครับ ถ้าตอบถูกตรงนี้นะครับ คะแนน 82 คะแนนนะครับ ผิดก็ยัง 62 นะ
อืม
ถ้าเปิดแล้วถูกอีก ถ้าเปิดอีกแล้วมันถูกนะครับ ก็จะเป็น 77 คะแนนนะครับ
ครับ อัน
คนอื่นตามยากเลยครับคราวนี้
แล้วป้าย
คะแนนเยอะมากเลยทำไมอะรุ่นนี้ คะแนนเยอะมากครับรุ่นนี้ เกิดอะไรขึ้นครับ
นอกจากช่อง
เมื่อกี้บอกอะไรจะเปิดเหรอ เปิดเลยครับ เปิดหมายเลขเลยครับ
เปิดหมายเลข5ครับ
หมายเลข5นะครับ หมายเลข5นะครับ
ครับ ครับ
หมายเลข5นี้คือ เพลงนี้ครับ ปรากฏใน stream ของ Neptuna /Nook ครับ ก็คือของพี่เองเลยแหละ เยอะไหม
ก็จะกว้างอีก
ครับเนี่ย
นอน
กำลังเปิดการเดาอยู่
15 คะแนนนะครับ ตอบถูกนะ จะเป็น 77 คะแนนนะครับ เสียงตอบก็ได้นะ แต่ถ้าผิดเหลือ 62 เลยนะครับ เปิดต่อนะครับ เอาแล้วครับ มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะครับ ปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะ
Stream พี่เยอะเกินไปผมจำไม่ได้หมด
โอ้โห
<laughs>
เปิดต่อนะครับ
ดีไม่ควรความ
หมายเลขอะไรครับ
เปิดเลขหมายเลข3
หมายเลข3นะหมายเลข3นะครับ
ครับ ครับ สักพักคำตอบจริงๆอยู่หมายเลข1นี่คือฮาเลยนะ
เพลงนี้ครับไม่ได้ปรากฏในหมวดแฟนแรกกับคำความเร็ว3วินาทีครับ ไม่ปรากฏนะครับ
ไม่ปรากฏเหรอเอาเลย โอ้โหแล้วมันจะเพลงไหนอ่ะ
ไม่ปรากฏนะ เปิดมาถึง4คุณสมบัติแล้วนะครับ
ผมว่าแล้วมันต้องเป็นเลข1จริงด้วย สงสัยดวงผมไปหมดแล้ว
ลงไปกับเมื่อกี้หมดแล้ว
ใช่หายหมดแล้ว
ตอบถูกนะฮะ6 72นะครับ เปิดอีก5คะแนนครับ เป็น67คะแนนนะครับก็เสียวๆนิดนึง
อืม
เพราะว่าเรายังมีคนเก่งที่ยังไม่ได้ลงมานะครับ
แต่ถ้าตอบผิด ไปก็ ช่างมันเถอะงั้นขอตอบเลขเอาเปิดเลข1ครับ
เปิดนะโอ้โหเปิดนะครับเอาเป็นเปิดนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ
เพลงนี้นะครับเป็นหนึ่งในแพ็ก Absolute Reason ครับ
มี2เพลงอ่ะ
สองเพลงเหรอเพลงอะไรครับ
ใช่เอ้ย2เพลงดิ Black Territory กับ Corruption
Black Territory โอ้โห Black Territory นี่มี5พยางค์ป่ะ
เอ อ ใช่ Corruption ครับ
ตอบนะ
<laughs> ครับ
ตอบนะครับตอบครับ
คำตอบ คำตอบคือCorruption
ตอบแล้วนะครับ ตอบนะครับ ตอบนะครับแล้ว
Corruption ครับเป็นคำตอบที่เป็นคำตอบที่
ก็ มาดูคำตอบดีกว่ามาดูคำตอบดีกว่าครับ
เป็นคำตอบที่
มาดูคำตอบนะฮะ
ครับ
จะใช่หรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับตอบนะครับ
คำตอบที่
มาดูตรงช่องคำตอบเลยเดี๋ยวเปิดเลย เปิดแล้วนะไม่มีนะครับ
ไง
มาเอายัง
เปิด เปิด เอาละ
คำตอบครับ
คำตอบที่
มาแล้วเดี๋ยวเปิดแล้วนะ เอานะ
ครับ
เป็นคอร์รัปชันนะคำตอบนะครับออกมาเป็น
ครับ คำตอบที่เป็นคำตอบที่ ที่
คอร์รัปชันนะครับ
เย้ เอาเด้งเด้ง เบลอ
นะโอ้โหนะครับ โอ้โหสับสนนะ
อย่างน้อยก็ได้ 67
โอ้โห นะครับสับสนพอสมควรเลยนะ
นี่ผม
ไม่ได้สับสน
ผมว่าละ
ข้อมูลมันเปิดข้อมูลนี่กว้างมากเลยนะครับโดยเฉพาะไอ้คำตอบที่5เนี่ย นะเพลงที่ปรากฏใน stream ของพี่เองเนี่ยโอ้โหกว้างมากๆเลยนะ กว้างไหวคุณสมบัติที่3อีก กว้างสุดๆเลยนะ
ถ้าหาก
โอ้โหแทบ
ถ้าหากมันขึ้นแบบ พี่ถ้าหากมันขึ้นบอกว่าเป็น FTR ระดับ10กว่านี้ผมจะตอบได้เลย
โห นะครับ
ผมจะตอบไปเลยแดนทาเลียน
<laughs> นะสุดท้ายนะครับเปิดออกมานะครับถึง5คุณสมบัติเลยนะครับรวมแล้วนะแต่ก็ยังดีครับมีเกียรติยศอยู่อันหนึ่งนะครับก็คือ62 67คะแนนนะครับ
เย
โอ้้นะครับก็ยัง safe อยู่นะครับเพราะว่าอาจจะมี
ได้100 เมมแล้ว
นะอาจจะมีคนอื่นเนี่ยอาจจะทำไม่ถึงก็ได้
ครับ
นะ